เฮ้ย เออเออ ค่ะ
เมื่อวานนะ ตอนที่ฉันเห็นเธอในโรงละคร ฉันตกใจมากเลยรู้ไหม หนูนา
เออ ขอโทษอะ เออ
ฉันเพิ่งรู้สึกตัวเอง ว่า กลัวเสียเธอไป ก็ตอนที่เธอตกอยู่ในอันตรายนั้นแหละ
อืมเช้าแล้วเนาะ ไหน ออกไปสูดอากาศสักหน่อยหนึ่งสิ อากาศสดชื่นดีเนาะ
หนูนา จะบอกอะไรให้ฟัง
เออแป๊บนะ คือ ขอทบทวนความสัมพันธ์ของเราหน่อยได้ไหมว่าเราสองคนมันคือ
กำลังจะบอกอยู่นี่ไง
ว่า
ฉัน ฉัน
เกิดเรื่องแล้ว
ผมไปที่คาบาเร่มาตั้งแต่เช้า แล้ว
แล้ว
แล้วก็เจอป้าฮันนี่อ่ะ
ป้าฮันนี่
ใช่ คือ ป้าฮันนี่เขาจำได้ว่าเราเคยเป็นแฟนกันน่ะ แพตตี้
เดี๋ยวตอนนี้แกอยู่กับใคร ป้าฮันนี่
<laughs> ใช่ใช่คือป้าฮันนี่เขาฮัลโหล
ฮัลโหลตนุ
เฮ้ย ป้าฮันนี่ทำไมอ่ะป้าฮันนี่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
จะลองโทรไปที
อะไรวะ ใช้มาตั้งนานมันแบตหมดเลยตอนนี้วะเนี่ย
นี่ ไม่ได้มีอะไรโกหกป้าใช่ไหม
<laughs> ไม่มีโกหกอะไรครับป้าไม่มี